คือคุณแม่เนี่ยได้จัดงานคล้ายวันเกิด
ค่ะ
อ่ะเลี้ยงวันเกิดแล้วก็เชิญคนมาที่งาน
อืม
เป็นใครไปไม่ได้ก็จะมีทนายเดชา
ค่ะ อ๋อ ใช
สสเต้
่
แล้วก็ลูกชายสองคน
อ๋อ มีลูกชาย สอง คนแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ลูกชายแท้ๆ คือเขานับว่าเป็นลูกชายหลังจากคดีคุณแตงโมเนาะเขาก็บอกว่าเขาจะดูแลคุณแม่
ค่ะ คุณแม่อืม คุณแม่ก็เลยมีการเชิญคุณปอกับคุณโรเบิร์ตมา
อืม ใช่ค่ะอืม
ค่ะแล้วเรื่องราวในวันเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะ?
ค่ะ นางพนิดาศิรายุทธโยธินนะคะ เปิดใจว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมา ทุกวันนี้นอนหลับดีเครียดน้อยลง โดยเฉพาะหลังจากที่นายอัจฉริยะถอนตัวไปนะคะ ปัจจุบันเหลือเฉพาะที่อยู่ในการดูแลของอัยการ รอนัดฟังคำสั่งวันที่ สาม สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนความสัมพันธ์กับ ห้า คนบนเรือมีเพียงปอกับโรเบิร์ต และแซนที่คุยกันได้ปกติ แต่กระติกถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้มาขอโทษตนเองอย่างเป็นทางการ ซึ่งตนไม่ได้โกรธแค้นทั้ง ห้า คน แต่ยังอยากได้ยินการรับสารภาพจากทุกคนอยู่ และในงานวันเกิดวันนี้ค่ะ คุณแม่ก็ได้เชิญปอกับโรเบิร์ตมาด้วย โดยช่วงท้ายแม่ได้ร้องเพลงเดียวดายค่ะ
อืมค่ะ
อืม ให้สื่อมวลชนฟัง ซึ่งขณะที่ร้องเนี่ยก็น้ำตาคลอและรู้สึกโดนใจตรงกับชีวิตของแม่ที่น้องโมจากไปค่ะ หลังแถลงข่าวเสร็จนะคะ ทนายเดชาก็ได้นำดอกไม้มาร่วมอวยพรวันเกิดให้คุณแม่พร้อมด้วยตัวแทนของว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ค่ะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ นอกจากนี้ยังมีสสเต้มงคลกิจมาด้วย ได้นั่งร่วมโต๊ะรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ หรือนายปอนะคะ แล้วก็นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ หรือนายโรเบิร์ตนะคะ กลุ่มเพื่อนบนเรือสปีดโบ๊ทที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
ค่ะ
ก็ได้มาร่วมงานด้วย แล้วก็มาอวยพรวันเกิดคุณแม่
อืม
นำของขวัญมาให้ค่ะ แล้วก็กล่าวคำสั้นๆว่าได้รับเกียรติจากคุณแม่เชิญมาเป็นลูก อืมจึงขอมาเป็นลูกชายคุณแม่เพื่อเป็นสักขีพยานในการดูแลคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
อืม ซึ่งทางคุณแม่ก็ตอบว่ารู้สึกดีใจ เพราะลูกทั้งสองคนเนี่ยน่ารักมากและพูดกันรู้เรื่อง ทั้งนี้นะคะถามถึงกระติกทางนายปอกับนายโรเบิร์ตก็ตอบกลับมาว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ขอไม่ตอบละกัน
โอ้โฮ ก็เรียกว่าบรรยากาศเนี่ยชื่นมื่นเหมือนกันนะ คือดิฉันเนี่ยก็ได้เห็นคลิปบางส่วนที่แบบเหมือนเป็นการให้สัมภาษณ์ระหว่างคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็มีผู้สื่อข่าว แล้วก็มีคุณปอคุณโรเบิร์ตขนาบข้าง คุณแม่ก็คือดูแบบว่าสดใส
ค่ะ สดใส
แล้วก็บอกว่ารู้สึกแบบดีใจแหละที่แบบทั้งคู่มาตามคำเชิญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าอะเป็นบรรยากาศที่เราเอามาฝากกันนะคะกลายเป็นว่าคุณแม่นี่มีลูกชายเพิ่มแล้วนะ
อืม นั่นสิคะ
ค่ะ แต่ในส่วนของคดีนะคุณผู้ชมเราก็ต้องติดตามกันต่อไป
ถูกต้องค่ะ
สามสิงหาคมรอนัดคำสั่งด้วยนะคะว่าฟ้องเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เลื่อนเนี่ยมาหลายครั้งแล้วเหลือเกินค่ะ
อืม ค่ะ